หน้า 443 ค่ะ การคำนวณค่ามัธยฐาน มัธยฐานคือค่าของข้อมูลที่อยู่ประมาณกึ่งกลางของข้อมูลทั้งชุด เมื่อจัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก หรือจากมากไปหาน้อย มัธยฐานจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกันนะคะ คือข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่ามัธยฐานกลุ่มหนึ่ง กับข้อมูลที่มีค่ามากกว่ามัธยฐานอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ค่ามัธยฐานเหมาะสำหรับใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งชุด ในกรณีที่ข้อมูลเป็นข้อมูลเชิงปริมาณค่ะ และมีค่าใดค่าหนึ่งหรือหลายค่าสูงหรือต่ำกว่าค่าของข้อมูลอื่นๆในชุดเดียวกันมากนะคะ เพราะค่าที่สูงหรือต่ำกว่าค่าของข้อมูลอื่นๆไม่มีผลกระทบต่อการคำนวณค่ามัธยฐาน แต่จะมีผลกระทบต่อการกำหนดค่าเฉลี่ยค่ะ การคำนวณค่ามัธยฐานนะคะ สามารถคำนวณได้ 2 วิธีด้วยกันค่ะ วิธีที่ 1 ค่ะ การคำนวณค่ามัธยฐานข้อมูลเชิงปริมาณ และวิธีที่ 2 ค่ะ การคำนวณค่ามัธยฐานข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะ ประเด็นที่ 1 ค่ะ การคำนวณค่ามัธยฐานข้อมูลเชิงปริมาณ การคำนวณค่ามัธยฐานของข้อมูลแต่ละชุดหาได้จากอะไร หาได้แบบนี้ค่ะ ค่าของข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งชุด เมื่อเรียงลำดับข้อมูลชุดนั้นจากน้อยไปหามาก หรือมากไปหาน้อย ค่ามัธยฐานหาได้ 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 ค่ะจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนที่มัธยฐานก็คือค่าของข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางนั่นเองค่ะ กรณีที่ 2 ค่ะจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนคู่ มัธยฐานคือค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่อยู่กึ่งกลาง 2 ค่าค่ะ ตัวอย่างที่ 23 นะคะ จากการทดสอบอายุการใช้งานของยางรถยนต์ 5 เส้น ปรากฏผลดังนี้ 20,000 30,000 25,000 18,000 และ 22,000 กิโลเมตร ให้หามัธยฐานของอายุการใช้งานของยางรถยนต์ดังนี้ วิธีการทำค่ะ นักวิจัยก็ให้เรียงลำดับอายุการใช้งานดังนี้นะคะ 18,000 20,000 22,000 25,000 และ 30,000 ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดมี 5 จำนวน ถูกต้องไหมคะ ข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางคือข้อมูลลำดับ 3 ซึ่งเท่ากับ 22,000 กิโลเมตร ดังนั้นมัธยฐานของอายุการใช้งานยางรถยนต์นี้เท่ากับ 22,000 กิโลเมตร แสดงว่าอะไร แสดงว่ายางรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานกึ่งกลางของข้อมูลทั้งชุดมีอายุการใช้งาน 22,000 กิโลเมตรค่ะ ตัวอย่างที่ 24 ค่ะ จากการสำรวจยอดขายเครื่องปรับอากาศของร้านค้าแห่งหนึ่งในรอบปีที่ผ่านมาปรากฏดังนี้ นักวิจัยก็นำข้อมูลที่ได้นะคะ มาสร้างตารางเป็น 2 คอลัมน์ค่ะ คอลัมน์ที่ 1 ค่ะ แทนด้วยเดือนตั้งแต่มกราถึงธันวานะคะ คอลัมน์ 2 ค่ะ แทนด้วยจำนวนในวงเล็บหน่วยคือเครื่องนะคะ โจทย์ระบุให้นักวิจัยคำนวณหามัธยฐานของยอดขายเครื่องปรับอากาศของร้านค้านี้ค่ะ เมื่อนักวิจัยได้โจทย์ใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้นักวิจัยนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มานะคะนำความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนรู้มามาทำอะไรคะ ลงมือทำค่ะ วิธีการทำวิธีแก้ไขปัญหานะ ให้นักวิจัยทำแบบนี้นะคะ ให้เรียงลำดับยอดขายดังนี้ค่ะ 15 15 16 18 20 20 22 27 30 30 35 และ 42 ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดมี 12 จำนวน ถูกต้องไหมคะ ข้อมูลที่อยู่กึ่งกลาง คือข้อมูลลำดับที่ 6 และ 7 ซึ่งเท่ากับ 20 และ 22 เรื่องตามลำดับค่ะ มัธยฐานคือค่าเฉลี่ยของข้อมูล มัธยฐานคือค่าเฉลี่ยของข้อมูลคู่ที่อยู่กึ่งกลางเท่ากับ 20 บวก 22 หาร 2 เท่ากับ 21 ค่ะ ดังนั้นมัธยฐานของยอดขายเท่ากับ 21 เครื่อง แสดงว่าอะไร แสดงว่าเดือนที่มียอดขายเครื่องปรับอากาศอยู่กึ่งกลางของเดือนทั้งหมดในรอบปีมียอดขายจำนวนทั้งสิ้น 21 เครื่องค่ะ ต่อมาเรามาดูการคำนวณค่ามัธยฐานข้อมูลเชิงคุณภาพกันนะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะที่สามารถนำมาคำนวณค่ามัธยฐานได้ก็คือข้อมูลเรียงลำดับนะคะ การคำนวณค่ามัธยฐานดำเนินการโดยเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากค่ะ หรือมากไปหาน้อยนั่นเองนะ แล้วหาความถี่สะสมเพื่อหาตำแหน่งที่มัธยฐานอยู่ค่ะ ตำแหน่งที่มัธยฐานอยู่ก็คือชั้นที่มีค่าความถี่สะสมเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือเท่ากับ n หาร 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 25 ค่ะ เราสามารถใช้ข้อมูลจากตัวอย่างที่ 22 นะคะ มาตอบจากการสอบถามความคิดเห็นของพนักงานบริษัท A จำกัดให้ค่ามัธยฐานของความคิดเห็นของพนักงานบริษัทนี้นะคะ วิธีทำค่ะ เรียงลำดับความคิดเห็นแล้วหาค่าความถี่สะสม และชั้นที่มัธยฐานอยู่ดังตัวอย่างดังนี้ค่ะ 3 คอลัมน์นะคะ คอลัมน์ 1 ระดับความคิดเห็นประกอบด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วย เฉยๆ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ คอลัมน์ 2 ค่ะจำนวนแทนค่าด้วย f 120 260 80 และ 40 ค่ะ คอลัมน์ 3 ค่ะ ความถี่สะสมแทนค่าด้วย f ใหญ่ ตัวเลขคือ 120 320 380 460 และ 500 ค่ะ สังเกตไหมคะ ตรงลูกศรตัวอักษรสีแดงเนาะ ชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ก็คือชั้นเห็นด้วยนะคะ มีค่า f เท่ากับ n หาร 2 เท่ากับ 250 ค่ะ ก็จะอยู่ที่ระหว่างความถี่ที่ 320 เนาะ จากตารางนะคะ ชั้นที่มัธยฐานอยู่ ชั้นที่มีความถี่สะสม n หาร 2 เท่ากับ 500 หาร 2 เท่ากับ 250 ซึ่งคือชั้นที่มีความคิดเห็นในระดับเห็นด้วยนะคะ ดังนั้นมัธยฐานของความคิดเห็นของพนักงานอยู่ในระดับเห็นด้วย แสดงว่าพนักงานที่อยู่กึ่งกลางของกลุ่มมีความคิดเห็นในระดับเห็นด้วยค่ะ